สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์กราฟนะครับผมอันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์กราฟทองคำประจำวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด นะครับ วันนี้ก็เป็นวันปิดแท่งของ Time Frame Month เนาะนะครับโอเคประเด็นเศรษฐกิจที่สำคัญเลยนะครับ วันนี้เรามาดูอันนี้ก่อนนะครับ มันจะมีในส่วนของตัวนี้ครับ ในส่วนของ อ่าอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางญี่ปุ่นเนาะนะครับ ตัวนี้อาจจะส่งความผันผวนต่อราคาทองคำของเราได้นะครับ แล้วก็มีในส่วนของอะไรอีกวันนี้นะครับ เดี๋ยวพี่หมีดูแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ตลาดยุโรปไม่ค่อยมีอะไรเลยนะครับ วันนี้เนาะเดี๋ยวนะ ขอดูดีๆก่อนนะครับ Retail Sale อ่ะ ยอดนำเข้าส่งออกนะครับ กับ Retail Sale ของเยอรมันนะครับ วันนี้นะครับ ตอนบ่ายสองโมงนะครับ แล้วก็ในส่วนของช่วงหัวค่ำเดี๋ยวเราดูช่วงหัวค่ำนิดนึงนะครับ อย่างที่เราบอกเมื่อวานนะครับ พอตลาดไม่มีข่าวนะครับ กราฟอาจมีการเหวี่ยงทดสอบรับทดสอบต้านได้เนาะนะครับอ่ะในส่วนของตัวตลาดอังกฤษนะครับอ่าก็จะมีเออตลาดอเมริกานะครับ ก็มี employment cost นะครับ ตอนอ่าทุ่มครึ่ง นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ซี บี อ่า Consumer Confidence นะครับ ก็คือตอนในส่วนของตัวสามทุ่มนะครับ แต่ไฮไลท์สำคัญจริงๆนะครับ ไฮไลท์ที่สำคัญนะครับ อยู่ที่พรุ่งนี้ครับการให้สัมภาษณ์ของลุงเจอโรมพาวเวลนะครับพรุ่งนี้จะมีผลค่อนข้างเยอะนะครับ วันนี้เราอาจจะได้เจอในลักษณะของกราฟที่ sideway ไปก่อนนะครับ ไฮไลท์สำคัญอยู่ที่นี่ครับพรุ่งนี้นะครับ ก็คือในส่วนของการประกาศตัวเลขนะครับ อัตราดอกเบี้ยนะครับ อยู่ที่ตอนประมาณตีหนึ่งนะครับ แล้วก็ conference นะครับของลุงตอนตีหนึ่งครึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ของเก่าอยู่ที่ ห้าจุดห้า คาดการณ์ ห้าจุดห้า หมายความว่าไงเขามองว่าเฟดนั้นจะเป็นลักษณะของการคงดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งมันก็มีผลต่อการตัดสินใจไหม มันมีผลต่อการตัดสินใจครับ ถ้าเฟดคงอัตราดอกเบี้ยทองคำมีโอกาสไปต่อนะครับ แต่คงอัตราดอกเบี้ยแล้วต้องดูนะครับ ในส่วนของตัวอ่า press conference เนี่ยว่าลุงเขาจะพูดยังไงนะครับ จะขึ้นต่อเดือนธันวาหรือจะอะไรอย่างเงี้ยอีกเรื่องหนึ่งนะครับอ่ะคราวนี้ครับเรามาดูในส่วนของตัวกองทุน เอส พี ดี อาร์ บ้างนะครับ กองทุน เอส พี ดี อาร์ นะครับ เมื่อวานขายออกนะครับ สองจุดสาม ตันที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก นะครับ ถือครองอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบเก้า นะครับ จุดสี่หก นะครับ ก็นับว่าเป็นการขายครั้งแรกของสัปดาห์นี้เนาะนะครับ หลังจากสัปดาห์ที่แล้วก็มีซื้อเข้ามาสูงสุดคือ สิบห้า ตันนะครับ ในวันศุกร์ที่ปิดตลาดไปนะครับ แล้วก็ทำให้ทองคำปรับตัวขึ้นมาอยู่ที่ สองพัน กว่าเนาะนะครับอ่ะคราวนี้ครับเรามามองในส่วนของตัวทางด้าน ซี เอ็น บี ซี กันบ้างนะครับ ซี เอ็น บี ซี เขาบอกว่าไงครับ ซี เอ็น บี ซี เขาบอกว่าทองคำขยับเข้าใกล้ สองพัน ดอลลาร์นะครับ จาก อ่าสงครามตะวันออกกลางนะครับ แต่ให้จับตาการประชุมของเฟดนะครับ ราคาทองคำนะครับ ปรับตัวขึ้น สองพัน นะครับ เป็นในส่วนของตัวแนวต้านเชิงจิตวิทยาเนาะนะครับ ได้รับแรงหนุนจากภัยสงครามนะครับ ก็อย่างที่เรารู้ว่าอ่าทองคำตัวนี้นะครับ เป็น safe haven เนาะแต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเลยนะครับ นักลงทุนนะครับ ยังคงจับตาเฝ้ารอการประชุมเฟดในสัปดาห์นี้นะครับอ่าซึ่งอ่าจิมไวคอฟนะครับ ทางทิปโก้เขาก็พูดขึ้นมาเนาะว่าในส่วนของตัวทองคำเนี่ยนะครับ ได้รับผลจากในส่วนของสงครามทางด้านยุโรปอ่าทางด้านอ่าอิสราเอลกับฮามาสเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งเมื่อวานอิสราเอลก็โจมตีในส่วนของซีเรียเพิ่มเติมนะครับ แต่กราฟก็ราคาไม่ได้เกิดในลักษณะของตัว panic buy กลับขึ้นไปนะครับ อย่างที่บอกว่าวานกราฟมีโอกาสเหวี่ยงทดสอบรับและทดสอบต้านนะครับ ทางด้านอ่าเทรดเดอร์นะครับเขาบอกว่าเนี่ยนักลงทุนนะครับยังคงจับตานโยบายนะครับ policy อ่าของ ยู เอส Central Bank นะครับก็คือเฟดนั่นแหละนะครับว่าทิศทางอัตราดอกเบี้ยจะเป็นยังไงหากเฟดนะครับยังให้ความกังวลกับเงินเฟ้ออยู่นะครับเขาบอกว่าทองคำมีโอกาสปรับตัวลงมาได้อีกหนึ่งรอบนะครับ อันนี้คือมุมมองของนักลงทุนนะครับคราวนี้ครับเรามาดูปัจจัยทางด้านเทคนิคของเราบ้างนะครับ เรามาดูเพเมื่อวานกันเลยนะครับ หลังจากที่เราคุยกันเอาไว้เนาะนะครับ เราคุยกันเอาไว้ในส่วนนี้จำได้ไหมครับว่าเนี่ยเรารอนะครับ รอให้กราฟ breakout โซนนี้ลงมาได้นะครับ และเราจะทำการ sell ลงมานะครับ จุด ที พี ที่เรามองคือโซนบริเวณประมาณนี้นะครับ และแนวรับตรงนี้นะครับ พอตอนเย็นครับกราฟลงมาถึงตรงนี้เสร็จนะครับ แท่งนี้จบเป็น pin buy นะครับ พี่หมีก็ส่งข้อความเข้าไปในไลน์พวกเราเนาะนะครับ ว่าให้ระวังนะครับสำหรับขา sell นะครับ กราฟมีโอกาสพักตัวนะครับ และถ้านะครับเขาไม่สามารถ break out แนวรับได้เขามีโอกาสเหวี่ยงทดสอบรับทดสอบต้านนะครับ ก็ทดสอบรับทดสอบต้านอยู่ในนี้นะครับสำหรับตัวทองคำเมื่อวานนะครับ คราวนี้เรามาเริ่มต้นวิเคราะห์กราฟกันนะครับ ในส่วนของตัว time frame day ก่อนเลยนะครับ time frame day จบในลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นในลักษณะของตัว พี เอ sell ที่ไม่สมบูรณ์ นะครับ ไม่สมบูรณ์เนาะนะครับ แต่ถ้าเรามองครับ Momentum Indicator ยังคงมีแรง buy นะครับ เรามองว่าขา sell ลงมาเมื่อวานเนี่ยเป็นการ sell ลงมาเพื่อทำการพักฐานนะครับ แต่เขาเกิด พี เอ ขึ้นไปเสร็จครับเขาสร้างกรอบแนวต้านขึ้นมาใหม่เขาไม่สามารถเบรกได้นะครับ โดยราคาขึ้นมาที่อ่าสองพัน เมื่อวานขึ้นมาที่ สองพันสองร้อย เนาะแล้วก็ถูกแรงเทขายกลับลงไปนะครับ อันนี้คือภาพรวม time frame day นะครับ ตรงนี้พี่หมียังมองว่าเป็นลักษณะของการพักฐานอยู่วันนี้นะครับ กราฟมีโอกาส sideway เหวี่ยงทดสอบและทดสอบต้านนะครับ ในมุมมองของ time frame เอช สี่ ครับ โซนบริเวณตรงนี้ครับ กรอบตรงนี้นะนะครับ กรอบบริเวณตรงนี้นะครับ กรอบบริเวณตรงนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวพี่หมีขีดให้เนาะ อ่า หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งครับ จนถึง สองศูนย์ศูนย์แปด นะครับ อันนี้คือกรอบ เอช สี่ ที่เป็นลักษณะของการ sideway นะครับ อันนี้คือ time frame เอช สี่ อยู่ในลักษณะรูปแบบของการ sideway ที่เราเห็นอยู่นะครับ ถ้าเราอ่านในส่วนของตัว Momentum Indicator นะครับ จากเทรนนะครับ เราจะเห็นว่ากราฟเป็นยังไงครับ กราฟมีการสร้างในส่วนของตัว Higher Low ที่สูงขึ้นนะครับ สร้าง Higher Low ที่สูงขึ้นนะครับ ก็ยังบ่งบอกครับว่ากราฟนั้นยังคงมีแรง buy นะครับ หรือแม้แต่ อี เอ็ม เอ ทั้ง สาม เส้นนะครับ อี เอ็ม เอ ทั้ง สาม เส้นนะครับ ส่งเสริมลักษณะของแรง buy อยู่นะครับ แรง buy อยู่เนาะ แต่สิ่งที่พี่หมีว่ากรอบเนี้ยคือกรอบ sideway ให้เรามามองตัวนี้ครับ อาร์ เอส ไอ สิบสี่ นะครับระนาบกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ อ่าบ่งบอกว่าเป็นลักษณะของการ sideway เนาะ และจากการที่ time frame เอช สี่ นั้นสร้าง high ชุดนี้ขึ้นมานะครับ สร้าง high ชุดนี้ขึ้นมานะครับ การยก high ของเขาที่สูงขึ้นชุดนี้นะครับอ่ายก high ชุดนี้ขึ้นมา แต่ในทางกลับกันครับ อาร์ เอส ไอ ตัวเนี้ยไม่สามารถสร้าง high ที่สูงขึ้นได้ตาม ตัวเนี้ยมองลักษณะเป็นของตัวสิ่งที่เราเรียกว่า bearish divergence นะครับ แต่ divergence ในที่นี้นะครับ ถ้ามันจะสมบูรณ์จริงๆ มันควรจะมีอีกหนึ่งลูกนะครับ ควรจะมีอีกหนึ่งลูกนะครับ อันนี้คือในส่วนของตัว time frame เอช สี่ เดี๋ยวพี่หมีขออนุญาตแคปให้ในห้องไลน์ก่อนนะครับ อ่า โอเค แคปให้ในห้องไลน์ละนะครับ อันนี้คือ time frame เอช สี่ นะครับ ถัดมาครับมาดูกันในส่วนของตัว time frame เอช หนึ่ง กันว่า time frame เอช หนึ่ง เป็นลักษณะยังไงนะครับ ถ้าเรามอง time frame เอช หนึ่ง ครับ มีลักษณะของการยก low ที่สูงขึ้นนะครับ ยก low ที่สูงขึ้นตามแน่นอนครับ เอช สี่ ขึ้น เอช หนึ่ง ก็ต้องขึ้นตามครับ แนวรับสำคัญครับ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะครับ ตอนนี้กราฟติดเส้น อี เอ็ม เอ อยู่นะครับ อี เอ็ม เอ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ อยู่นะครับ ยังไม่สามารถผ่านไปได้เนาะ หรือถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งครับ หรือถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับ ในลักษณะของรูปแบบ pattern ที่เกิดขึ้นครับ มันมีลักษณะแบบนี้ซ่อนอยู่นะครับ มันมีลักษณะแบบนี้ซ่อนอยู่ เรามองที่สอง worst case นะครับ กรณีแรกครับ คือในลักษณะของสิ่งที่เราเรียกว่าสมมาตรนะครับ สมมาตรนะครับ สมมาตรคือมองชุดไหน มองชุดนี้ครับ เป็นลักษณะของการสมมาตรนะครับ กราฟยังคงไม่เป็นลักษณะของการเลือกทางนะครับ แบบนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องระวังคือแนวรับและ trend line นะครับ กราฟยังไม่สามารถหลุดขึ้นไปได้นะครับ กราฟยังไม่สามารถหลุดขึ้นไปได้เนาะ อันนี้คือจุดที่เราจะต้องมองนะครับ ถ้าหลุดแนวรับ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ลงมาได้ มองโซนบริเวณไหนครับ มองโซนบริเวณนี้อีกหนึ่งโซนครับ หนึ่ง หนึ่งเก้าแปดห้า นะครับ โซนบริเวณนี้ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะครับ กับ หนึ่งเก้าแปดห้า นะครับ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าแปดห้า นะครับ สองโซนนี้เป็นแนวรับที่สำคัญนะครับ ของตัว time frame เอช หนึ่ง นะครับ หรือถ้าเรามองอีกรูปแบบ pattern หนึ่งพี่หมีอยากให้ระวัง ระวังรูปแบบตัวนี้นะครับ จากลักษณะของอ่า symmetrical triangle นะครับ หรือว่าสมมาตรเนี่ยนะครับ มันมีโอกาสที่จะเป็นยังไงครับ มันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนรูปนะครับ เป็นในลักษณะของตัว descending ได้ คือลักษณะกราฟลงมาแบบนี้ครับ อ่า ถ้า break out ลงมาได้ อันนี้คือจุดที่เขาจะทำการลงมานะครับ คือจุดที่เขาจะทำการลงมาเนาะ อันนี้มันมี สอง รูปแบบที่จะเกิดขึ้นนะครับหนึ่งสมมาตรนะครับสองนะครับ descending หรือที่เราเรียกว่ามากไปน้อยนะครับ มากไปน้อยนะครับ แต่จะเป็นลักษณะ pattern นี้ได้นะครับ ให้เราดูตัวนี้นะครับอ่า momentum indicator ต้องสนับสนุนนะนะครับสำหรับตัว time frame เอช หนึ่ง นะครับอ่าอันนี้ก็คือรูปแบบของวันนี้ที่เรามองเอาไว้นะครับคราวนี้จุดที่เรามองครับแผนการเทรดวันนี้ระยะสั้นนะครับสำหรับขา sell ลงมาระวังนะครับ เส้น อี เอ็ม เอ จะผ่านไหมนะครับพี่หมีขอวางแผนการเทรดใน time frame เอช สี่ เนาะนะครับ ขอวางแผนการเทรดใน time frame เอช สี่ นะครับ ใน time frame เอช สี่ ถ้าเราดูภาพกว้าง มันจะมีแนวรับอีกหนึ่งอ่าแนวต้านอีกหนึ่งแนวนะครับ แนวต้านอีกหนึ่งแนวนะครับ เดี๋ยวพี่หมีเปลี่ยนสีให้แป๊บหนึ่งนะนะครับ เป็นแนวต้านอีกหนึ่งแนวนะครับ แนวต้านนี้อยู่ที่บริเวณ สองศูนย์หนึ่งสี่ ครับ จุด สี่สี่ศูนย์นะครับ สองศูนย์หนึ่งสี่จุดสี่สี่ศูนย์ นะครับ อันนี้เป็นตัวแนวต้านที่เกิดขึ้นนะครับ กรอบครับวันนี้กรอบ time frame เอช สี่ อย่างที่เราเห็นครับ กราฟมีโอกาสเบี่ยงทดสอบรับทดสอบต้านนะครับ กราฟมีโอกาสเบี่ยงทดสอบรับทดสอบต้านเนาะ เดี๋ยวพี่หมีขอปรับนิดนึงนะครับ คือปรับไม่ใช่อะไรนะ จะหาที่ขีดให้พวกเรา อ่ะโอเค เราขีดกันใน time frame เอช หนึ่ง ดีกว่านะครับ ในลักษณะของ time frame เอช หนึ่ง กรอบพี่หมีให้กรอบ เอช สี่ คือกรอบเดิมที่เราใช้กันก่อนนะครับ กรอบโซนบริเวณนี้นะนะครับ อ่านะครับ ถ้ากราฟลงมาไม่ผ่านครับ ตอนนี้กราฟลงมาแล้วนะครับ ถ้ากราฟลงมาไม่ผ่านนะครับ ให้เรามอง พี เอ buy โซนบริเวณนี้นะครับ มอง พี เอ buy โซนบริเวณนี้นะครับ จุด ที พี คือโซนบริเวณไหน คือ high เดิมครับ อ่า คือ high เดิมเนาะ แต่ถ้าเขาลงมาอีก worst case หนึ่งแล้ว เขาสามารถทะลุได้นะครับ ในกรณีที่เขาลงมาแล้วเขาทะลุได้นะครับ อ่า จุด ที พี ที่เขามีโอกาสมาถึงนะครับ คือโซนบริเวณนี้ครับ อ่า นะครับ คือแนวรับที่เราบอกเมื่อกี้แหละนะครับ หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด ครับ หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด นะครับ อ่า กับโซนบริเวณ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง นะครับ อันนี้คือถ้าเขา breakout ขึ้นมาได้ แต่ในทางกลับกันครับ ถ้าเขาไม่ผ่านนะครับ breakout มองที่ สองพันแปด สองศูนย์หนึ่งสี่ ครับ อ่ากรอบโซนบริเวณนี้เป็นกรอบ sideway อยู่นะครับ ระวังตอนกราฟลงมาที่ trend line นะครับ ถ้าเราสังเกตนะครับ มันเป็นลักษณะของการย่อเห็นไหมครับ ตัวเนี้ยเหมือนจะทำในส่วนของตัว descending แต่สุดท้ายเป็นไงครับ พอเกิด พี เอ buy เสร็จกราฟยก high กลับขึ้นไปครับ ในเมื่อกราฟมันยังมีแนวโน้มขา buy อยู่นะครับ การ sell ให้เราระลึกไว้เสมอเหมือนที่พี่หมีบอกครับว่าเป็นลักษณะของการ sell ที่เป็นลักษณะของการพักฐานนะครับ กราฟมีโอกาสที่จะ sideway ในคืนนี้ และเลือกทางในวันพรุ่งนี้นะครับ โอเคสำหรับแผนการเทรดวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยร่ำรวยทุกคน สวัสดีครับ